อ้าวหวัดดีไอ้น้อง วันนี้ยังไงไหนเฮียดูสิ อืม เรื่องต่อจากไทม์ไลน์ใช่ไหม เอาละ ช่วงนี้เราเรียกว่า Formation of Runeterra หรือแถวบ้านเฮียเรียกว่าช่วงสร้างโลก เออ จักรวาล L เราเรียกโลกว่ารูนเทอร่านะเว้ย เพราะงั้นเฮียเรียกรูนเทอร่าไปเลยละกัน โอเคนะ ช่วงเวลาไหนไม่มีใครทราบได้ ภายในหมู่ดาวที่มังกรอวกาศออราเรียนโซเป็นคนสร้าง รูนเทอร่าได้ถือกำเนิดขึ้น ด้วยพลังจากโคตรพ่อโคตรแม่หินเวทมนต์รูนเวิลด์ ซึ่งทำให้เกิดสองมิติที่เหลือขึ้นมา ได้แก่ Spirit Realm และ Physical Realm ตามที่คราวก่อนเฮียได้พูดถึงนั่นแหละ ทีนี้พอเรามีรูนเทอร่าแล้ว สิ่งมีชีวิตต่างๆก็เริ่มทยอยกำเนิดขึ้นมานำมาก่อนเพื่อนเลยเป็นเผ่าพันธุ์แรกคือ Spirit God ไอ้ Spirit God เนี่ยเป็นเผ่าพันธุ์ที่ทรงพลัง เปรียบเสมือนตัวแทนของวัฒนธรรมความเชื่อต่างๆ เช่น ถ้าเชื่อเรื่องน้ำแข็ง ลม หิมะ ก็เป็นอินกเวนเอนีเวีย
I am the snow, wind, and ice.
หรือถ้าเป็นเรื่องพายุ ป่าไม้ ก็เป็นพี่หมีโวลีแบร์
Let the storm follow in my wake.
ซึ่งพลังของพวก Spirit God พวกนี้เนี่ย ยิ่งคนบูชาเยอะเท่าไหร่ ก็ยิ่งทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น กลับกัน Spirit God คนไหนผู้คนหลงลืม เลิกบูชา ต่อให้ไปหาแสงที่ไหนคนก็ไม่สนใจแล้ว ไอ้พวกนี้น่ะ พลังก็จะเสื่อมถอยลงตามกาลเวลา จนกลายเป็นวิญญาณงงแง่งน่ารัก แบบไอ้ตัวที่ลอยไปลอยมาตามออโรรานั่นแหละ อีตัวในเรื่องออโรรานะ เมื่อก่อนเป็น Spirit God หน้าตาคล้ายกวางชื่อเฮสเทล แม่งโคตรหล่อ โคตรเท่ โคตรสง่า และดูพอผู้คนหลงลืม แม่งก็กลายเป็นอย่างที่เห็น
変身。
Spirit God สองตัวแรกที่ปรากฏขึ้นมาก็คือ นากาเกโบรอสกับคินเด็ก โดยที่นากาเกโบรอสเป็นตัวแทนของชีวิต มหาสมุทร การเคลื่อนไหว ในเกมมันก็คือไอ้หนวดหมึกสีเขียวๆของอิลาโอยนั่นแหละ เออ ไอ้ที่เวลาอิลาโอยกด ulti แล้วมันจะออกมาฟาดหัวมึงนั่นแหละ เมื่อมีชีวิตก็ต้องมีความตาย คินเดรก เอ้ย โทษโทษจีผิดจีผิดจีผิด คินเดรก คู่หูหมาป่าและแกะน้อย ที่จะออกล่าหัวใครก็ตามที่มีชื่ออยู่ในเดธโน้ต จากนั้นทั้งสองก็จะให้ทางเลือกว่าถ้าจะเอาตายสบายก็เลือกน้องแกะ หรือถ้าแกอยากเร้าใจสาย hardcore ก็เลือกไปเล่นกับน้องหมาป่าได้เลย แต่ไม่ว่าจะเลือกทางไหนเฮียการันตี ตุยทุกราย เออ อาจจะเว้นไว้คนนะนะ เผ่าพันธุ์ต่อมาที่ถือกำเนิดขึ้นมาบนรูนเทอร่าก็คือ พวก demon ไอ้พวก demon เนี่ยมันก็มีชนชั้นของมันนะเว้ย โดยชนชั้นสูงสุดตัว top เบอร์ตองเนี่ย <coughs> เราเรียกว่าปีศาจบรรพกาล ในโลกของรูนเทอร่าว่ากันว่ามีทั้งหมด สิบ ตนด้วยกัน แต่ที่เรารู้จักมีชื่อปรากฏอยู่ใน lore ก็คือฟิดเดิลสติกและแอชลีย์ฟิดเดิลสติกเนี่ยไม่ต้องพูดเยอะ ทุกคนรู้จักกันดี ไอ้หุ่นไล่กานัก jump scare นั่นแหละ ส่วนแอชลีย์อันนี้ลึกหน่อยนะแอชลีย์เป็นปีศาจแห่งความรื่นเริง ทีลี่จะปีนเกลียวใส่เดี่ยวกับพวกแอสเปกเลยโดนตบกลิ้งและจับขังไว้ในทะเลทราย พร้อมจัดรปภนามภาคีวีรชนในตำนาน คอยคุ้มกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ้ภาคีนี้เนี่ย ชื่อแม่งโคตรเท่เลย แต่ทำไมมึงปล่อยให้นีล่า เด็กผู้หญิงตัวน้อยๆเข้าไปได้วะเฮ้ย จนเมื่อนีล่าออกมาจากที่คุมขังของแอชลีย์แล้ว ก็เหมือนได้ buff พลังของปีศาจตนนั้นติดมาด้วย หลังจากที่ไอ้สองเผ่าพันธุ์มันได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้ว ผืนดินและผืนน้ำของรูนเทอร่าก็เริ่มฟอร์มตัวขึ้นมา พืชพันธุ์ต่างๆ ก็เริ่มทยอยก่อกำเนิดขึ้น และนั่นเลยทำให้เกิดพวก Natural Spirit เช่นเมาไข่ พวกมังกรต่างๆ ก็เริ่มทยอยเกิดขึ้นในตอนนี้แล้วเหมือนกัน สองโยเดินแหลกที่เข้ามาวิ่งเล่นในโลกรูนเทอร่าก็คือ นาและฟิต จากนั้นอารยธรรมแรกของรูนเทอร่าได้ถือกำเนิดขึ้น ไม่ใช่บนผืนดิน แต่เป็นในน้ำ ซึ่งฟิตก็เป็นเพื่อนกับพวกนั้นแหละ ไหนๆเฮียก็พูดเรื่องของฟิตแล้วขอเฮียต่ออีกหน่อยละกัน วันธรรมดาวันหนึ่งในอาณาจักรป่าน้อย ได้โดนโคตรพ่อโคตรแม่ไอ้หลามกีกาลดอนบุก เมื่อไอ้หลามเห็นอาณาจักรลูกปลาน้อยตรงหน้าก็เหมือนเดินเข้าไปในร้านบุฟเฟ่ต์ เลยจัดการแดกพวกเพื่อนๆของฟิตซะหิ้มเลย จนแทบจะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์กันไปเลย เอ้าเฮียทำไมฟิตไม่ช่วยเพื่อนล่ะ อ๋อฟิตแม่งไม่อยู่ ก็นั่นละ เมื่อฟิตกลับมาก็เห็นเราเพื่อนๆก็ตายห่านหมดแล้ว ด้วยความตรอมใจ เลยจัดการกดปุ่ม sleep ตัวเอง นอนยาวๆจนมาถึงช่วงเวลาปัจจุบันนั่นละ กลับมาบนบก ดาวเด่น demigod สามพี่น้อง ได้ถือกำเนิดขึ้นบนดินแดนวริยาหรือชื่อเดิมก่อนจะเปลี่ยนมาเป็นเฟยอร์ด รามฮอก เอ เค เอ ออด อีสยาน เอ เค เอ เอนิเวีย วาลเฮีย เอ เค เอ โวริแบร์ จากนั้นเผ่าพันธุ์สิ่งมีชีวิตบนบกอื่นๆ ก็ได้เริ่มถือกำเนิดขึ้นมา เช่น โทร มิโนทอร์ เยติ และที่สำคัญนะเว้ย มนุษย์ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะ อ้าวเอ็ง ดีใจหน่อยดิเฮ้ย โดยดินแดนที่มนุษย์อาศัยอยู่ในช่วงแรกก็คือ The First Land เฟอริยา และคามาวอ เอาล่ะ รอบนี้พอเท่านี้ก่อนละกัน คราวหน้า เฮียจะมาเล่าถึงสงครามครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของรูนเทอร่ากัน ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย